สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ที่จังหวัดชัยภูมิอำเภอแก้งคร้อครับ บ้านแก้งพัฒนาครับ เราเรียนอยู่โรงเรียนครับ วันนี้เป็นงานของ นาน่าจะเป็นของน้าชูนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตอาการน้องเบียร์กันครับ ขี่รถมาฮอดจอดถึงพี่น้อง อาจจะเป็นภาพที่ว่าอันนี้เด้อน้องกำลังนอนอยู่ ไทยมึง เป็นไข้ ไข้แห้งอยู่ กินยาแล้ว ขอบคุณ FC ที่เอายามาให้เด้อครับ พื้นที่กว้างขวางครับหม้องอยู่หม้องพักก็หลายแต่ว่า ติดปัญหาเด็กน้อยว่าฮะหลายๆเด็กน้อย เด็กน้อยเต็มโรงเรียนเลย นะครับ มานี่เร็ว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  ดำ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  นี่ครับอันนี้ก็ โรงเรียนเด็กน้อยนะรัก ฮัลโหลสวัสดีค่ะ คือตอนนี้ไหมพี่น้องเด็กน้อยหลาย นะครับ ร้านค้าก็มาถ่ายแล้วเด้เราไม่รู้เลยว่าเวทีนะครับสิตั้งอยู่ไส วางหม้องใดอิหยังจั่งใดแบบใดยังไง แต่ที่นี่โดนจองแน่นอนครับ รู้สึกว่า แดนเซอร์เราจะจองแล้วถ้ามัน ตามความคิดผมนี่ น้องมานี่เลยน้อง เฮ้ยอย่ากัดเขาเด้ตะของ หมาสิกัดผมเด้ ป๊าดพี่น้อง
ปี67นะดูว่าบอสโจจะได้รางวัลไหมภายในงาน อันนี้นะจูไม่รู้นะเพราะว่า ก็คงได้อีกอะได้อีกได้อีกครับ ก็คงได้อีกแต่นี่มันเป็นเหตุการณ์ข้างหน้าเราคาดการณ์ไม่ได้ แต่ถามว่าผู้กองมาถึงแล้วเอาเหรอเราไปอยู่ตรงไหนอะ ไปอยู่ตรงเอ้ามานี่นี่นี่น้องบาสก็มาแล้วนี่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 
สวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ไลฟ์สดอยู่ป่ะ
บอถ่ายคลิปครับ
เดี๋ยวท่านขึ้นไลฟ์ต่อเลยก็ได้เพราะว่าเดี๋ยว9 โมงผมลงเข้าประชุม
อ๋อครับ
ท่านไลฟ์สดเลยไม่เป็นไรขึ้นต่อเลย
ไปถ่ายคลิปก่อนครับ
ถ่ายคลิปก่อนก็ได้แล้วก็ไลฟ์สดต่อเลยนี่คนพันกว่าเนี่ย
ถ่ายคลิป สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
พันกว่าคนนี่
กำลังเดินทางมามื้อนี้ครับ
น้องบาสครับน้องบาสมาถึงแล้วนะครับน้องบาสมาถึงแล้วน้องบาสน้องเบียร์ก็น่าจะมาแล้วเนาะ
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับน้องเบียร์นอนอยู่เทิงรถไข้เมื่อคืน
อ๋อบอกเอานั่นเด้
อันนั้นพ่อกานต์ชัย
หัวหน้า สวัสดีครับนั่นเด้หันไปหาหน่อยพอโต
นี่
นี่รายงานตัวแล้ว มารายงานตัวหน่อย ท่านการชัยท่านการชัยมาแล้ว
มานำกันเอามานำรถเราเกิดอุบัติเหตุตอนนั้น
ท่านการชัย อ๋อต้องมากับท่านอยู่แล้ว
ใช่ครับ
อ๋อใช่ รถก็เดี๋ยวไปรับที่โคราชละมั้ง
แม่นครับ
นาทีแล้วละมั้ง
วันที่10ครับเพิ่นว่า
สวัสดีครับท่านเชิญ คนดู 2,000 คน
ปาดพ่อ
มาหน่อยมารายงานตัวหน่อย การชัยมาแล้วท่านการชัยมาแล้ว
เอ้าแล้ว เมื่อกี้คือเห็นครูปอมาแล้วเพิ่นไปทาง
ผู้ปอมาแล้วนู่นทายอยู่ตรงพุ่นอุ่นนายกมาแล้วนายกอบตมาแล้ว
โอ้ครับ
เดี๋ยวผมต้องเข้าประ
อ๋อครับ
ชุมรวมกับคณะ นี่มาแล้ว
อันนี้คือผู้จัดจะ
ท่านเมื่อวานนี่เมฆหลายนะบไดีบ่มีเลขเมฆเลยท่าน
เออ
อ่ะ
บ่มีฝนแล้ว
เนาะ สาวน้อยเป็นมันแพงไปใสเนี่ยหนีปะ
หมดฝนแล้ว
ฝนหมดแล้วนะนี่มาแล้วครับพี่น้องครับ
แต่ว่า
2,000 คนอ้าวสวัสดีครับรายงานตัวหน่อยพ่อใหญ่การชัย
เพิ่งมาฮอดจอดถึงพี่น้อง
นั่นแหละเห็นไหม
เว้าหลายบ่ได้เจ็บ
เจ็บคอแมน
กินยาแล้วก็นอนอย่างเดียว
ได้ เอาผ
ครับ
ู้ใดที่ไล่สดต่อเพราะว่าผมสิไปประชุมเด้อพี่น้องจะขออนุญาตไปประชุมกับท่านผอ.แล้วก็ท่านนายกอบต.แล้วก็ผู้นำ
ครับ
ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องเขามาให้กำลังใจนะครับในตู้ 2,000 คนหนึ่งเช้ามื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อขอให้มีความสุขตอนแรกส่วนกันมาเบิ่ง น้องหญิงสาวน้อยเป็นมันแพงพยาการไทยบอสโจและก็ทีมงานมาหลายๆครับพี่น้องครับพี่น้องพื้นที่ใกล้เคียงโคกโพชัย
เออ
ค้อนสวรรค์มั่นจาหนองเรือภูเขียวบ้านแท่นแก้งข้อมาให้เบิดครับพี่น้องครับ
เออ ผมอยู่ไกลกัน ไปเดี๋ยวไปหาสำรวจร้านค้าปะ
มื้อนี้ครับผมแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อตอนเที่ยงบ่ายโมงให้กำลังใจกับทีมงานหมอลำไอดอลนะครับบอสโจน้องหญิงออก
ไปหา <laughs> อันนี้ FC เฮาเลยนี่
ไส
รายการสดรายการผลกระแสก็ขออนุญาตขอบ
นี่ร้านค้านี่ ไปกับพ่อตนาเก่าๆว่ามีแต่ทีมเก่า
คุณพี่น้องครับ 2,000 คนขอบคุณหลายๆพี่น้องขอ
ไสว่ามีร้านอาหารตามสั่ง
อนุญาตลงก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวทั้งน้องบาเดี๋ยวทั้งทีมงานเขา
จักครูปอเราไปไสบุนี่
ทางหน้า
ที่ไล่สดต่อพี่น้องไปให้กำลังใจกันขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมย่างไปเมืองหน้ากัน เอ้ย
ไปที่
ได้ย่างพาพี่น้องย่างไป ชม ไอ้บรรยากาศ หน้าโรงเรียนครับ โอ้มีตำปลาตำหงเลยพี่น้องครับ ตำปลาตำหงแล้วสุดยอดมาก มื้อกับข้าวกินมื้อนี้ ปลาเด็กน้อยนักเรียน น้องๆก็เรียนหนังสือนะครับบ่ให้หยุด กว่าทีมงานเราสิมาฮอดก็ ใช้เวลานะครับพี่น้องเพราะว่าต้องเดินทางอ้อม ครึ่งหนึ่งของที่เราขี่รถมาครับผมเดินทางมา อยู่ที่164กิโลเมตรนะครับ แต่ว่ารถทีมงานเราต้องอ้อม เพราะว่าไม่สามารถขึ้น ทางมาทางอำเภอน้ำหนาวได้ครับเพราะว่ามัน ทางคดเคี้ยวครับอันตรายอาจเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ นี่ครับพี่น้อง สถานที่มื้อแลงครับโรงเรียนบ้านแก้งครับ โนนส้มกบ อำเภอแก่งคอยจังหวัดชัยภูมิครับฮอดแล้ว จอดถึงแล้ว ร้านค้าร้าน โอ้ ร้านกับข้าวก็อยู่นี่ล่ะพี่น้อง อันนี้ร้านกับข้าวอยู่ตรงนี้นะครับ อ้าวมื้อแลงครับมาแสดงนำกันครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรแพงมื้อแลงเต็มวงครับ ทีมงานที่เอารถมาเองครับจะฮอดก่อนอยู่ครับเพราะว่าเราเดินทางมารถเล็กนะครับมันสามารถผ่าน ทางอันนั้นได้พี่น้องแต่ถ้าเป็นรถใหญ่มันอ้อมครับต้องอ้อม บอสโจยอมเสียค่าน้ำมันเพื่อให้ลูกน้องปลอดภัยทุกคนครับเพื่อที่มาฮอดงานมื้อแลงนี้ครับ สุดยอดเลยครับ นี่ บรรยากาศร่มเย็นครับพี่น้องครับ หม้องนอนหม้องนอนบ่อึดบ่อยาก หม้องนอนบ่อึดบ่อยากครับสุดยอดดี กับข้าวตามสั่ง
บ่จัดห้อง
หม้องนั้นเลยพ่อ
ฮะ
มีทุกอย่างเลยร้านน้ำปอกน้ำปั่น
พวกไอ้เบียร์ไปกินข้าว
ตำ บักฮอกบักหุ่งนู่นนั่นอันนี้มีเบิดเลย
กินข้าวกินยาแล้วนอนเว้นตัว
สิไปหาหม้องนอนที่
สวัสดีครับ
ป๊าดมี
นี่
เอ้า
โอ้ย
สวัสดีครับ
โชคแล้วโชคแล้ว
ป๊าดโถ่
ครับ ขอบคุณครับ ขอให้รวยๆครับขอบคุณครับ จ้าจ้าจ้า
เอ้า
ขอบคุณครับ
คือดี <laughs> ป๊าดโถ่พี่น้องคน
เทวดาเนาะ
เสียเออ คือดีแต่เทวดาแหม
โอ้ยขี่รถดึงๆเลยเอามาให้ไหม
จั่งใดอั่น ข้อยว่าอยู่แล้วขี่รถมานี่แหละบางหนึ่งหั้นขี่ไกลอยู่
ได้ราคาเขา ได้ค่าเขาเหรอ
คือดีแต่บางเนี่ย
ขอบคุณด้วย
เอาพี่น้องครับพ้อกันคลิปต่อไปคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ